หมอคะแต่งตัวแบบนี้จะโดนข่มขืนไหมคะ
แล้วคุณแต่งแบบนี้มานานยังล่ะ
ก็นานแล้วนะคะ
นานเท่าไหร่
ก็หลายปีแล้วค่ะ
อ่ะแล้วโดนข่มขืนไหมล่ะ
ก็ไม่นะคะ
ก็นั่นน่ะสิ
แสดงว่าหนูเจอแต่คนดีๆเหรอคะ
ก็ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าแต่ว่าเขาอาจจะแค่รู้จักเคารพสิทธิ์คุณมั้ง
อ้าวแล้วถ้าเจอคนไม่เคารพสิทธิ์หนูก็โดนเหรอคะ
แต่งมิดชิดไงก็โดน
อ้าวจริงดิเห็นหลายคนบอกหนูแต่งตัวแบบนี้เดี๋ยวหนูก็โดนข่มขืนหรอก
เขาเป็นห่วงแต่เขาคงไม่เข้าใจ
ยังไงคะหมอ
อ้าวก็คุณแต่งตัวแบบเนี้ยคุณเชิญชวนให้ใครมาจับอกคุณหรือเปล่าล่ะ
ไม่นะคะแค่มันสวยดีหนูชอบ
แต่คนส่วนใหญ่อะชอบคิดว่าแต่งตัวแบบเนี้ยแสดงว่าอยากโดน
บ้าสิ
อ่ะก็นั่นไง
มีสิทธิ์อะไรอ่ะ
ใช่
ถึงจะเดินโป๊ก็ไม่มีสิทธิ์มาแตะต้องตัวหนู
ถูกต้อง
แต่ถ้าโป๊ไปบางทีก็กลัวเหมือนกันแหละ
อืมเอาที่สบายใจนะ
ประมาณนี้แหละหนูสบายใจ
<laughs> หมอก็สบายตาเหมือนกันครับ
ฝากกดติดตามและกดระฆังแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเต็มดอยโพลีคลินิกนะครับ